ไปจังหวัดกันดีกว่า มาดูวิวทิวทัศน์ ในวันที่แดดออกท่ามกลางหิมะนะคะ อากาศก็ลบอยู่ที่ในรถนะคะ ลบ 2.5 แต่ข้างนอกแม่น้อยบ่รู้เพราะว่าในรถมันมีเครื่องทำความอุ่นเนาะค่ะ มันก็เลย อากาศมันก็จะแตกต่างกับข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็ผ่าน บริเวณโรงงานเนาะค่ะ โรงงานเหล็ก เขาก็จะไปนู่นเลยค่ะ จังหวัดนะคะแม่น้อยจะไปธุระที่จังหวัดวันนี้ จะไปสถานีตำรวจ วันนี้แดดออกอากาศสวยบรรยากาศดีค่ะนู่นค่ะ บริเวณโรงงานแห่งที่ น่าจะหลายหม่องอยู่ของบริษัทนี้นะคะ แต่ว่าอยู่นี่เป็นโรงงานที่ใหญ่นะคะ ในเมืองแม่ไหย่น้อยคนทั้งหมดนี่ก็เกือบทั้งเมืองก็ทำงานในบริษัทนี้แหละค่ะส่วนมากแต่ว่าก็มันก็จะมีกะที่บ่ได้เฮ็ดก็อาจจะเป็นพวกห้างร้านบริษัทเล็กๆน้อยๆหรืออิหยังต่างๆ แต่ถ้าเว้าถึงก็น่าจะ 80% ของประชากรในเมืองแม่ไหย่น้อยนะคะ แล้วก็เมืองรอบข้างเนาะค่ะที่มาเฮ็ดอยู่ในโรงงานนี้มันเป็นโรงงานเหล็กนะคะ อุตสาหกรรมเหล็ก หิมะเริ่มละลาย แล้วก็ตกมาอีกแล้วค่ะเพราะมันช่วงอยู่นะ มันยังเป็นช่วงของหิมะอยู่มันก็ ละลายแล้วก็ตกตกแล้วก็ละลายอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ แต่อากาศงามมากแสงแดด แสงแดด ให้ความอบอุ่น เราจะไปนี่เลยค่ะ ตามป้ายค่ะ แยบแหละ มาดูวิวทิวทัศน์ 10 โมงเช้ามื้อนี้ ว่าสิไปแต่8 โมงโอ้ยมันเช้าโพด ไปสายแหน่ก็ได้ดอก วิวงามบ่คะพี่น้องสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศก็ไม่ชอบดูอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่า บ้านไผก็มีเนาะหิมะบรรยากาศก็บ่แตกต่างกันต่างแก่สถานที่เนาะแต่ว่าสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยก็อาจจะอยากดูที่วิวทิวทัศน์ อันสวยงาม ในภาพหรือมุมมองที่เรายังบ่เคยเห็นหยังซี้เนาะเหมือนแม่ไหย่น้อยก็ ว่ากันไป ถ่ายมาให้ดูกัน นี่ค่ะ ถนนก็เป็นสองฝั่งอะค่ะ เหมือนกันกับบ้านเราแต่ว่าตรงกลางเขาก็จะมีอะค่ะ เหมือนเสาแล้วก็มีลวดสลิงนะคะ คล้ายๆลวดแต่แม่น้อยไม่แน่ใจว่ามันเป็นลวดหรือเป็นเหล็กเพราะว่าบ่เคยได้ดูแต่ว่าดูท่าทางมันน่าจะเป็นเหมือนลวด ที่มันเป็น เหล็กเล็กๆพันเกี่ยวๆกันน่ะค่ะ แบ่งเส้นกลางระหว่างถนนนะคะ ก็เป็นถนนสี่เลนน่ะค่ะ การขับรถในต่างประเทศอย่างประเทศสวีเดนนี่ก็ เราจะขับฝั่งขวามือเนาะค่ะไปขวามือมาซ้ายมือเนาะ ต้นสน ที่ต้นน้อยมันเขาเอาไปเฮ็ดเป็นต้นคริสต์มาสนี่แหละจ้ะเห็นบ่เวลาหน้าหนาวมันก็สิประมาณนี้ใบมันก็จะร่วงเดี๋ยวจักหน่อยก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ แม่ไหย่น้อยก็สิแพ้ขึ้นมาอีกนะคะ ก็สิไอสิจามน้ำมูกไหลแสบหูแสบตาแดดส่องตาแล้วค่ะสำหรับการขับรถนะคะมื้อนี้เพราะว่ามาช่วงแดดขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นพอดี วิวทิวทัศน์ก็ สวยงามรถก็โล่งแน่เพราะว่าช่วงนี้10 โมงคนก็เข้าเฮ็ดงานกันแล้วนะคะ ถนนก็บ่ค่อยพลุกพล่านปานใดส่วนมากก็บริษัทห้างร้านนะคะ ก็ถ้าเป็นทั่วไปนะถ้าที่บ่แม่นเฮ็ดงานตลอด24ชั่วโมงจั่งซี้ก็ ส่วนมากก็จะเปิดประมาณ10 โมงปิด6 โมงจั่งซี้เนาะคนเฮ็ดงานส่วนมากก็จะเข้าประมาณ10 โมง แต่ถ้าหากว่าเป็นโรงงานหรือเป็นอิหยังที่เขาต้องเฮ็ดงานตลอด24ชั่วโมงมันก็สิเป็นกะเป็นกะไปนะคะก็สิมีกะประมาณมันสิมีจั่งซี้เนาะค่ะถ้าเฮ็ดเสาร์อาทิตย์มันสิมีกะ6 โมงเช้าออก6 โมงแลงก็มีบางคนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นกะทั่วไปโดยปกติก็จะเป็น6 โมงเช้าออกบ่าย 2บ่าย 2ออก4 ทุ่มนะคะแล้วก็4 ทุ่มออก6 โมงเช้านะคะอันนี้คือกะหมุน สำหรับตรงที่ทำงานตลอด24ชั่วโมงเนาะค่ะแต่ถ้าว่าเป็นที่ทำงานทั่วไปก็จะมี4 โมงเช้าถึง6 โมงแลงหรือบางคนอาจจะเข้าเที่ยงออก2 ทุ่มจั่งซี้ มันแล้วแต่ สถานที่เฮ็ดงาน ก็ว่ากันไป อาจจะเป็นห้างร้านหรือร้านอาหารจั่งซี้มันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการเปิดของแต่ละมื้อเนาะ ก็สิเป็นการหมุนเวียนตามประสบการณ์ที่แม่น้อยเฮ็ดงานในร้านอาหารก็จะเป็นการหมุนเวียนเวรหมุนเวียนกะกันไปเจ้าเข้าก่อนข้อยออกก่อนจั่งซี้อิหยังประมาณนี้นะคะ สำหรับการเฮ็ดงาน ถ้าพูดถึงว่าถ้าการเฮ็ดงานอยู่นี่มันก็ จ่ายภาษี ก็แล้วแต่เมืองนะคะอย่างของแม่ไหย่น้อยนี่ก็เมืองของแม่ไหย่น้อยนี่จ่ายอยู่ที่32%นะคะ ตอนนี้บ่รู้ว่าปีนี้บ่รู้ว่าขึ้นหรือยังนะคะแต่ว่าเท่าที่ผ่านมานี่แม่น้อยจ่ายอยู่32น่าจะ32ถ้าจำบ่ผิดนะ เพราะว่าแผนกดูแลบัญชีก็คือพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่เป็นคนดูแลเรื่อง ภาษีหรือว่ารายได้ของแม่ไหย่น้อยนะคะในแต่ละเดือนแล้วก็พอถึงปีหนึ่งก็สิมีใบภาษีมาที่บ้านนะคะว่าปีนี้เราได้จ่ายภาษีไปเท่าใดจ่ายครบหรือบ่ครบจ่ายเกินบ่ จั่งซี้นะหรือว่าจ่ายพอดีถ้าผู้ใดจ่ายพอดีก็รอดโตไปถ้าผู้ใดจ่ายเกินก็ได้เงินคืนถ้าผู้ใดจ่ายบ่ถึงก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ มันจะมาในห้วงของ มีนาเมษานะคะ อีก 2-3 เดือนเนี่ยก็เริ่มมาแล้วค่ะใบภาษีในแต่ละปีนะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนลุ้นกัน ลุ้นกันใจระทึกนะคะแต่ละคนนะคะยังมีหน่อยก็ลุ้นค่ะ เพราะว่าถ้าได้คืนก็ดีใจไปแม่นบ่ล่ะเพราะว่าปีที่แล้วแม่น้อยก็ได้คืนมานะคะเพราะว่าจ่ายเกินไป มันก็จะเป็นระบบประมาณนี้ส่วนการเฮ็ดงานอยู่นี่ พอดีมื้อวานก่อนเนาะได้คุยกับน้องแฟนคลับเพิ่นก็อยู่สวีเดนนี่แหละจ้ะ การที่เราอยู่ประเทศสวีเดนเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องของประเทศสวีเดนนะคะอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนอย่างแม่น้อยก็บ่ได้รู้ทุกเรื่องค่ะเพราะว่าเราก็ มันเกิดจาก หลายสาเหตุบ่แม่นว่าอยู่แล้วสิรู้ทั้งหมดนะคะ มีน้องที่เป็นแฟนคลับแม่ไหย่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิเอา อ้าย มาเที่ยวแล้วก็สิมาเฮ็ดงาน แม่น้อยก็เลยว่าคิดจั่งใดบ่รู้บ่ว่ากฎหมายบ้านนี้มันบ่ได้ก็เลยว่าจั่งซี้เอ้ามันได้มันบ่ได้ติยายก็เลยว่ามันบ่ได้สิมาเที่ยวแล้วสิมาเฮ็ดงานน่ะมันบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่า เจ้ามาวีซาท่องเที่ยวผู้ใดเป็นคนรองรับมาคนที่รองรับมาน่ะถ้าหากว่า มาฮอดแล้วเอาไปเฮ็ดงานถ้าหากบ่ถูกจับก็แล้วไปแต่ถ้าถูกจับน่ะ มันจะซวยทั้งผู้ที่ให้ที่พักอาศัยสิซวยทั้งผู้ให้เฮ็ดงานแล้วก็สิซวยทั้งผู้พามาพร้อมเพราะว่าผู้การันตีก็จะซวย เพราะว่าวีซาเที่ยวก็คือเที่ยวนะคะกฎหมายต่างประเทศมันบ่คือเมืองไทยเดะค่ะ มันหม้องทุกหม้องก็คือกันแหละค่ะเมืองไทยก็เหมือนกันแหละเขามาเที่ยวแล้วเจ้ามาเฮ็ดงานน่ะถ้าแม่นเราจับได้ถ้าทางตำรวจจับได้ก็โดนคือกันบ่ว่าไผหม้องใดแม่นบ่ล่ะถือว่าลักลอบแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ตอนที่แรกเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็สิเฮ็ดเรื่องเอามานั่นล่ะแม่น้อยก็เลยอธิบายให้เพิ่นฟังว่ามันเป็นจั่งซี้เดะไปจั่งซี้เดะความคิดของเธอก็คือว่า เธอสิให้อ้ายมาเที่ยวแล้วก็มาเฮ็ดงานแล้วทีนี้ก็กลับไปใหม่แล้วก็เฮ็ดมาให้มันกลับไปใหม่แล้วก็เฮ็ดเป็นวีซามาอยู่นำเลยแล้วก็มาอยู่แบบนี้แล้วก็มาเป็นเหมือนประมาณว่าวีซาถาวรแล้วเฮ็ดงานได้แม่น้อยเลยว่าอั่น อ้ายเธอน่ะมาเที่ยวได้เพราะว่าเธอเป็นคนเชิญหรือสามีเป็นคนเชิญ ในการเชิญคนมาเที่ยวเนี่ย มันจะต้องมีเอกสารของคนที่เชิญน่ะรองรับหนึ่งล่ะ ใบเงินเดือนแล้วก็ ถ้าในช่วงที่เราเชิญเขามานั้นเราบ่มีงานเราจะต้องมีเงินในบัญชีพอ ถ้าเราสิพาเขามาจักมื้อจั่งซี้เขาจะมีราคาเรตมันอยู่นะคะว่า หนึ่งคนที่เราเชิญมานี่ ในอันค่าใช้จ่ายหรือค่ากินอยู่ในแต่ละมื้อน่ะมันจะตีออกมาเป็นมื้อละเท่าใดคันเราเชิญมา10มื้อจั่งซี้เราก็บวกเข้าไปคูณเข้าไปค่ะเป็นเงินเท่าใดมันสิมีเงินแล้วก็มันต้องมีเงินเกินในบัญชีที่สิเผื่อเหลือเผื่อขาดถ้าเขามาเที่ยวแล้วคือบ่เกิดปัญหาบ่เกิดปัญหาอิหยังต่างๆเกิดขึ้นนะคะ นี่คือการเชิญคนมานะคะมันบ่ได้แม่นว่าเชิญได้ง่ายๆแม่น้อยก็เลยเว้าอธิบายให้เพิ่นฟัง มันต้องใช้เอกสารโน่นนี่นั่น จากนั้นเพิ่นก็เลยเข้าใจก็เลยบอกว่า ถ้ามาเที่ยวมาได้มากินอยู่บ้านเราได้มาพักผ่อนอิหยังกับเราก็ได้หมดเพราะเราเป็นคนเชิญจั่งใดเราก็ต้องดูแลแต่ถ้าว่าหากเจ้าคิดว่าสิพาเขามาเฮ็ดงานน่ะเจ้าคิดผิดเด้อว่าซั้นอย่าหาเหาใส่หัว ในระหว่างที่เขาสิมาเที่ยว คนดวงซวยก็ซวยคนดวงดีก็รอดไปแม่นบ่ล่ะเราบ่แน่ใจเดะว่าเราสิซวยหรือเราสิดวงดีอันนี้เป็นเมืองที่ชอปปิงนะคะ จากนั้นเพิ่นก็มีความคิดว่าถ้ามาเที่ยวแล้วก็สิเหมือนแบบพวกแม่ไหย่น้อยมาแม่นบ่ล่ะมาเที่ยวก่อนมาเจอแฟนก่อนมาเรียนรู้นิสัยแล้วมาคบกันก่อนแล้วก็กลับไปแล้วก็เฮ็ดวีซาถาวรกลับมาเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนั้นแม่น้อยเลยว่ามันเฮ็ดบ่ได้ถ้าสิเฮ็ดแบบนั้นมันบ่แม่นสิเว้าแล้วก็เฮ็ดได้เลยบ่แม่นเป็นไปตามคิดก็เลยว่าจั่งซี้เพราะว่าหยังแดดส่องตาพ่อใหญ่พ่อใหญ่จ่มมันขับยากมันสะท้อนบัดนี้มันบ่เป็นไปตามที่คิดเพราะว่าพี่ชายน่ะมาเที่ยวใช่ไหมแล้วกลับไปแล้วจะกลับมาใหม่ในฐานะมาอยู่และมาถาวรมันมาบ่ได้ค่ะผู้เป็นน้องก็รองรับอ้ายบ่ได้ถึงสามีน้องก็รองรับอ้ายมาอยู่ถาวรบ่ได้ค่ะถ้าคุณจะมาอยู่ถาวรแบบนั้นแล้วมาเฮ็ดงานน่ะหนึ่งมันจะต้องมาแบบว่าเจ้าเจอคู่รักอยู่นี่แล้วจะมาอยู่กับครอบครัวเจ้าหรือสองเจ้าสิมาเฮ็ดงานเจ้าต้องให้นายจ้างหรือบริษัทที่จ้างเจ้าเขาเฮ็ดหนังสือเชิญเจ้ามาเฮ็ดงานมันสิต้องมีเอกสารรองรับเยอะแยะซึ่งแม่น้อยบ่คิดว่าเขาจะเฮ็ดให้เจ้าดอกเพราะว่าเขาจ้างคนอยู่ในนี้ก็ได้และอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาจ้างคนที่อยู่ในประเทศสวีเดนแล้วนี่แล้วคนเขาอยู่ในสวัสดิการอยู่แล้วมันบ่ได้มีความลำบากสิต้องไปวุ่นวายกับเอกสารต่างๆนานาอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาเอาคนอยู่ในนี้เขาเอาคนจากกรมแรงงานกรมแรงงานก็มีเงินเดือนช่วยเขาทางร้านเขาก็บ่ได้จ่ายเต็มร้อยนะคะมันสิบ่ดีกว่าหรือถูกต้องบ่นอกจากว่าพี่น้องมีร้านอาหารหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองและอยากจะเอาพี่น้องมาจั่งซั้นน่ะเฮ็ดรองรับกันมาโลดคุ้มค่าแม่น้อยก็เลยให้คำแนะนำและคำอันนั้นไปเพิ่นก็เลยโอ้เข้าใจแล้วบาดนี้ยายหนูน่ะคิดว่ามันสิง่ายๆบ่แล้วมันบ่ได้ง่ายจั่งซั้นคนเขาก็เอาพี่น้องมากองกันเต็มเบิดแล้วติเนาะมันบ่ได้ง่ายปานสิคิดเดะบ่แม่นสิคิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเดะเลยว่าจั่งซี้นี่ล่ะค่ะแม่น้อยให้เว้าให้ฟังนี่หมายถึงว่าคนเรามันบ่ได้รู้ทุกเรื่องเดะมันบ่แม่นว่าสิอยู่ตรงนี้แล้วเราสิรู้เราสิเก่งเราสิรู้หมดตัวแม่น้อยเองก็ยังบ่ได้รู้เลยในหลายๆเรื่องรู้แค่แบบเอาง่ายๆความรู้แค่หางอึ่งหางอึ่งก็บ่ฮอดซ้ำนะความรู้เท่าตัวมดนี่เรื่องอิหยังต่างๆในประเทศสวีเดนนี่อยู่นานบ่ใช่ว่าจะรู้ภาษาเหมือนกันบ่ใช่ว่าจะเว้าถูกเดะค่ะสำเนียงก็บ่ได้ใช้ได้แต่คำศัพท์แบบเด็กน้อยเด็กน้อยคันคำศัพท์ที่สูงๆแหน่แม่น้อยก็บ่ได้เอาประมาณว่าภาษาราชการหรือภาษาแบบมันอัปมากมากแม่น้อยก็บ่ได้แม่น้อยได้แค่พอเอาตัวรอดออกไปหาซื้อกับข้าวได้ไปเที่ยวได้ไปนู่นไปนี่ได้เท่านั้นติดต่อราชการบางคำถ้าแม่น้อยบ่เข้าใจแม่น้อยก็จะบอกเขาว่าเธอเว้าช้าๆแหน่ได้บ่ฉันบ่เข้าใจหรืออาจจะเป็นประมาณว่าเธอพยายามอธิบายที่มันง่ายกว่านี้คำศัพท์ที่มันง่ายกว่านี้เทียบเคียงให้ฉันแหน่ได้บ่แต่คนบ้านนี้ก็น่ารักค่ะคนต่างชาติที่เขาเป็นเจ้าของภาษาหรือเขาเป็นเจ้าของประเทศนี่ถ้าเขาเจอคนที่มาอยู่ซึ่งไม่ใช่คนสวีเดนนี่เขาจะให้ความช่วยเหลือเราเยอะมากถ้ามันก็อยู่ที่ว่าสัมพันธไมตรีและน้ำเสียงในการเราเว้ากับเขานำเนาะค่ะ บ่ว่าสิไสถ้ารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตัวหรือรู้จักเข้ารู้จักกาลเทศะน่ะค่ะในการใช้สำเนียงหรือคำเว้าเนี่ยบ่อดตายบ่ตายดอกจ้ะเพราะว่าคนเขายินดีที่จะช่วยรอยยิ้มเป็นสิ่งที่เปิดทาง สีหน้าดวงตา และรอยยิ้มบนใบหน้าเรานี่มันจะเป็นตัวที่นำทางเราได้เบิดซุอย่างเลยแม่น้อยเชื่อว่าอีหลีเพราะว่าแม่น้อยใช้ได้แบบแม่น้อยใช้วิถีแบบนั้นมาจริงๆคือบ่เป็นบ่รู้ฟังบ่รู้เรื่องฉันก็ยิ้มไว้ก่อนค่ะแต่ว่าสีหน้าในการแสดงออกในการยิ้มเนี่ยมันก็สิ ยิ้มออกมาได้หลายอย่างยิ้มจากจริงใจยิ้มจากความใสซื่อยิ้มจากความไม่เข้าใจแต่สายตาและสายตากับสีหน้าและรอยยิ้มเนี่ยมันสิบ่งบอกทุกอย่างเลยนะคะในความเป็นตัวตนภาพรวมของเรา เวลาที่เราคุยกับเขาหรือคุยกับคนอยู่ตรงข้ามหรือว่าคุยอยู่ใน กลุ่มที่เราอยากจะคุยหรือคนที่เราต้องการจะไปติดต่อนะคะนี่ก็ อีกหนึ่งมุมมองของแม่น้อยที่เว้าให้ฟังเนาะค่ะ ก็ถึงเมืองแล้วนะคะเดี๋ยวแม่น้อยว่ามันยาวแล้วก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวมันโดนหลายเดี๋ยวพี่น้องก็จะเบื่อจะได้กัน ก็เดี๋ยวมีหยังก็จะนำมาบอกเล่ากันเรื่อยๆใน ความคิดที่นึกได้หรืออิหยังต่างๆนะคะรักนะจุ๊บๆ